ตำรวจเขาได้รับแจ้งว่าไปเจอศพลอยน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเมื่อเขาไปตรวจสอบคุณผู้ชมครับ ในจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงเม
คือตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นผู้ชายแต่หลังจากเข้าไปตรวจสอบและทีมข่าวเราน้องนฤทธิ์เข้าไปดูเนี่ยน่าจะเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะคะ
อืม อ๋อเหรอ
แล้วก็อายุน่าจะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ
นี่
ปีค่ะ
คือข่าวเนี้ยตอนไปเจอศพคือเมื่อคืน
ใช่
มันจะมีคลิปตอนกู้ภัยเนี่ยเขาไปดึงร่างน้องออกมาใช่ไหม
ค่ะ
เห็นบอกว่าตรงจุดนี้มันจะเป็นแอ่งน้ำคุณผู้ชมฮะแล้วคนที่ไปเจอบ่อตรงนี้คนจะแห่กันมาตกปลาตอนกลางคืนมันจะมีคลิปตอนกู้ภัยอ่ะเข้าไปเก็บร่างเปิดเสียงขึ้นมาด้วยครับนี่ฮะ
เอาเรือยืมเรือของสิบ
เท่ากับว่าเจอศพลอยอยู่ในน้ำ
อืม
นาฬิกา
เมื่อคืนข่าวออกมาบอกว่าเป็นผู้ชาย
สามนาทีนะครับขณะ
ค่ะ
ปรากฏเป็นผู้หญิงนะฮะนี่คือตอนลากศพนะฮะนี่
นี้อาสาสมัครร่วมกตัญญูสองนายเข้าไป ที่ริมกำแพงฝั่งโน้นนะครับก็ไปผูกร่างของนะครับผู้ที่ลอยน้ำได้แล้วนะครับตอนนี้กำลังเอาเข้ามาฝั่งนะครับเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันนะครับว่าเป็นใครนะครับแล้วก็ทำไมถึงมาลอยอยู่ตรงนี้สภาพก็ประมาณสักสองสามวันแล้วนะครับประมาณสักสองสามวันแล้วเป็นน่าจะเป็นชายนะครับยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับจุดเกิดเหตุอยู่สุดซอยรามอินทราซอยแปดนะครับเป็นบ่อดินขนาดใหญ่ในภาพตอนนี้อาสาสมัครร่วมกตัญญูสองนายกำลังพาย
ผู้ชมครับเพราะทางพี่ๆกู้ภัยตอนเขาอัดคลิปเนี่ยเขาคิดว่าเป็นผู้ชายตอนเอาศพขึ้นมาปรากฏว่าจากการตรวจสอบเป็นศพผู้หญิงนะครับแล้วย้อนกลับไปก่อนเพราะคนที่เจอศพคนแรกเลยเนี่ยคือคนที่เขามาหาปลาชื่อว่าคุณอนุวัฒน์ตัวคุณอนุวัฒน์เดี๋ยวย้อนกลับไปก่อนนะคุณอนุวัฒน์เองเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยพายเรือมาดูใกล้ๆแล้วตอนแรกเนี่ยก็พบว่าเป็นศพนอนตะแคงอยู่เนี่ยนะฮะคาดว่าตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวันกำลังสงสัยว่าเป็นคนโรงงานน้ำแข็งหรือเปล่าเพราะในซอยนี้มีโรงงานอ่ะฟังเสียงคนเจอศพหน่อยฮะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นยังไงเจอ ก็คือผมผมผมนั่งตกปลาอยู่พอดีน้องมันเรียกมาไงเรียกมาดูเออบอกว่าเออพี่พี่ไปดูหน่อยใช่ศพคนตายหรือเปล่า น้องมันกลัวมันก็เลยพายเรือหนีผมผมก็เลยพายมาดูก็พอดีก็เจอเจออยู่นี่พอดีเจออยู่ป่าบัว ก็นอนตะแคงครับ
ปรากฏว่าวันนี้พอเรารู้แล้วว่าเป็นผู้หญิงเราก็เลยให้น้องนฤทธิ์เนี่ยลงไปในพื้นที่ที่เกิดเหตุคุณผู้ชมครับดูจุดเกิดเหตุสักนิดหนึ่งนะฮะตรงทางเข้ารามอินทราซอยแปดเนี่ยวันนี้คนที่เขาไปเจอศพเนี่ยไหนดูนี่โอ้โหมันต้องเข้าหลืบนี่
ใช่ ต้องเดิน
ใช่ป่ะ
ต้องเดินผ่านหลืบเข้าไปจนกระทั่งไปเจอบ่อน้ำใช่ค่ะ
นี่ อันนี้คือชุดสืบใช่ไหม เห็นบอกว่าตรงนี้มันเป็นบ่อดินท้ายซอยรามอินทราซอยแปดคุณผู้ชมฮะแล้ววันนี้ตอนที่ผู้สื่อข่าวเราลงไปเนื้อที่หกสิบสองไร่ทางเข้าที่หนึ่งคือท้ายซอยบ่อดินทางเข้าที่สองเข้าได้ประเสริฐมนูญกิจยี่สิบเก้าแยกเจ็ดวันนี้นาริศลองเข้าซอยบ่อดินที่จะไปบ่อน้ำเราไปเจอกับทางด้านของคุณแก้วคุณแก้วเล่าให้ฟังน่าสนใจบอกว่าตอนตีสามตัวเองกำลังจะนอนหลับได้ยินเสียงหมาเห่าหลังบ้าน ตรงจุดนี้หมาเห่านานมากแล้วก็ไม่ยอมหยุดด้วยไม่รู้หมาเห่าอะไรแต่ด้วยความกลัวเลยไม่ได้ลุกออกไปดูจนกระทั่งเมื่อคืนวานคนหาปลาพายเรือไปเจอศพแล้วอยู่ใกล้ๆกับจุดที่หมาเห่าเขาก็เลยบอกเอ๊ะแสดงว่า มันต้องมีหมามันต้องเห็นอะไรอ่ะ
อ่า ค่ะ
หรือคนกำลังเอาศพผู้หญิงมาทิ้งฟังเสียงคุณแก้วดูก่อนนะฮะ
มีคนหาปลาฝั่งโน้น มาบอกคนเลี้ยงเป็ดอีกทีนึงแล้วก็มาบอกพี่ว่าโทรแจ้งตำรวจทีว่าเจอศพอยู่ที่บ่อน้ำแล้วก็ตัวพี่เองไปบอกคนข้างบ้านว่าโทรบอกตำรวจทีว่าเจอศพแล้วก็ยังบอกเขาด้วยนะคะว่าให้เปิดดูก่อนว่า เป็นศพหรือว่าเป็นหุ่น กลัวโทรแจ้งตำรวจแล้วมันจะแบบว่า ใช่ค่ะเขาแต่เขาก็ไม่กล้าดูเขาบอกว่าเป็นศพจริงๆถึงได้มาบอกเพื่อนบ้านว่าให้โทรบอกตำรวจเลยว่าใช่ถามว่าลอยไหม อันนี้คือไม่ไม่กล้าบอกว่าลอย
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราฟังเอางี้พยานเนี่ยไอ้ลอยไม่ลอยไม่สำคัญสำคัญตรงที่หมาเห่านานตอนดึกเนี่ยนะฮะแสดงว่าศพน่าจะต้องถูกมาทิ้งล่าสุดมันจะมีภาพทางเข้าสองทางเอาทางที่หนึ่งก่อนเขาเรียกว่าทางเข้าที่หนึ่งตรงเขาเรียกตรงไหนนะเม
อืม รามอินทราแปดใช่ไหมคะ
รามอินทราแปดเอาเปิดขึ้นมาให้ดูหน่อยฮะ
ค่ะ
โดย
ส่วนอีกทางเนี่ยมันจะเป็นประเสริฐมนูญกิจสองใช่
ประเสริฐมนูญกิจ อันนี้น่าจะเป็นประเสริฐมนูญกิจ
ค่ะ
ทางเข้าประเสริฐมนูญกิจเนี่ยนะฮะเพื่อจะไปนี่ฮะยังบ่อน้ำแล้วมันก็จะมีทางเข้าได้สองทางคือมันต้องดูทางเข้าเพราะว่าศพเมื่อคืนนี้ที่เจอขอเปิดภาพตอนที่นำร่างน้องผู้หญิงขึ้นมาคู่ขนานกันด้วยหกสิบสองไร่ใหญ่มากแล้วทางเข้ามีได้สองทางด้วยกันปรากฏว่าวันนี้ตอนที่นฤทธิ์ลงไปสำรวจเนี่ยคุณผู้ชมฮะเราต้องบอกก่อนว่าอันนี้ถ้าท่านเป็นเจ้าของรถขอให้แสดงตัวเดี๋ยวนี้
อืม ค่ะ อืม
คุณผู้ชมครับ เมื่อคืนนี้เจอศพถูกไหม
อืมใช่ค่ะ
แสดงว่าพยานก็บอกว่าตอนกลางดึกได้ยินเสียงหมาเห่า
ค่ะ
ล่าสุด มันแปลกตรงที่นฤทธิ์ไปได้วงจรปิดกระบะ กระบะคันดังกล่าวไม่ได้ไปปักปั๊มเขานะแต่อยากให้ข้อมูลตำรวจกระบะคันนี้กำลังจะสื่อว่าอะไรเม
คือเนื่องจากว่าพบศพแล้วก็บอกว่าน่าจะตายมาประมาณสองวันแล้วแล้วก็ย้อนกลับไปวันที่สิบหกมิถุนายนค่ะแล้วกระบะคันนี้เนี่ยต้องมองให้คุณผู้ชมสังเกต
เออ นี่ ประเสริฐมนูญกิจป่ะ
ใช่ ข้างหลังเนี่ยมันจะมีเรือบรรทุกออกมาด้วยซึ่ง
อืม
นี่ไปสอดคล้องกับคำให้การของชาวบ้านในพื้นที่ที่เขาบอกว่าก่อนจะมีการเจอศพเนี่ยเห็นผู้หญิงแต่งกายคล้ายกับผู้เสียชีวิตคือเสื้อสีม่วงเนี่ย
ว่า อืม
นั่งรถกระบะมากับเพื่อนซึ่งมีกันทั้งหมดห้าคนแล้วมีตะข่ายดักปลาเพื่อจะมาดักปลาแต่ปรากฏว่าขาที่ขาที่รถกระบะกลับออกมากลับพบกันแค่สี่คน เขาก็เลยบอก
แป๊บหนึ่งอันนี้คือพยานอ้าง
อันนี้พยานในพื้นที่เนี่ยอ้าง
ว่ามีผู้หญิงเข้าไปห้า
ใช่ค่ะ
ออกมาแค่สี่
ใช่
อ๋อเหรอ
มีผู้หญิงเข้าไปกับผู้ชายตอนขาเข้าไปกับรถกระบะเข้าไปดักปลาเนี่ยมีทั้งหมดห้าคนแต่ขากลับออกมาทำไมมีกันแค่สี่คนซึ่งรถสีขาวคันข้างหลังเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าเป็นขบวนที่มาด้วยกันหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะคะ
อืม แต่ถ้ารถคันนี้ดูข่าวอยู่
ค่ะ
ขอให้แสดงตัว
ค่ะ
เพราะตำรวจขอความร่วมมือให้ไปพบกับตำรวจใช่ไหม
ใช่
เพราะรถท่านเนี่ยมีเรือตามที่พยานเนี่ยเขาอ้างว่ามีคนเนี่ยเหมือนกับน่าจะมาตกปลากันตรงนี้และยังไงต่อครับเมย์
อืม อืม ใช่ค่ะ เนี่ยแหละค่ะก็เป็นภาพที่เราไล่ในวันที่สิบหกมิถุนายนซึ่งน่าจะเป็นวันที่เกิดเหตุเข้าไปที่บ่อดินที่เป็นบ่อน้ำตรงนั้นในช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองของวันที่สิบหกมิถุนาค่ะ เนี่ยค่ะ
พยานคนนี้คือใคร
พยานคนนี้นะคะก็คือเมื่อกี้คนที่เจอศพเนี่ยเขาบอกว่าเขาเจอทางด้านของเอ่อคุณอนุวัฒน์เนี่ยค่ะเขาก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่าจริงๆเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเจอจำได้แม่นเลยวันนั้นเนี่ยไม่ ทางด้านกลุ่มเพื่อนคนตายเนี่ยเข้ามาเขาเห็นอยู่ว่าเข้ามาตกปลาเพราะว่าเขาเข้าไปตกปลาด้วยไงคะเขาบอกว่าเอ๊ะตอนเข้าเข้าไปห้าคนเขาก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมออกมาออกมาแค่สี่คนเท่านั้น
อ๋อคนนี้คือคนที่ไปเจอศพเมื่อคืน
คนนี้คือคนเจอศพเมื่อคืนด้วย
แล้วเขาบอกก็ไม่รู้อะไรดลใจให้เขาพายเรือออกไป
อืม ใช่
และสุดท้ายก็ไปเจอศพน้องผู้หญิงเขาก็เลยนึกขึ้นได้ว่าก่อนจะเจอศพน้องผู้หญิงเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาเห็นว่ารถขับเข้ามาที่บ่อบ่อตกปลา
ใช่
และที่สำคัญก็คือว่าเขาเล่าอย่างนี้ฮะมันสำคัญตรงที่ว่าพวกเนี้ยที่ขับรถกันเข้ามาเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่ามาด้วยเรือพลาสติกเล็กหนึ่งลำมีสองคนช่วยกันแบกส่วนอีกสองคนถือตะข่ายดักปลา
อืม
จากนั้นหนึ่งคนได้พายเรือลงไปในบ่อน้ำคนเดียวสำคัญตรงนี้ลักษณะเหมือนพายเรือไม่เป็น หนึ่งคนนะฮะพายเรือไม่เป็นเรือหมุนไปเหมือนหมุนมาเหมือนเรือจะคว่ำและไม่ได้มีไม้พายมาด้วยส่วนอีกสี่คนซึ่งอยู่บนบกอีกสี่คนเดินอ้อมไปที่บึงด้านหลังซึ่งอยู่ติดกับกำแพงหมู่บ้านจากนั้นกลุ่มชายแปลกหน้าก็กลับมาที่ฝั่งรอบนี้เหลือสี่คน
อืม
โดยมีสองคนเนี่ย พายเรืออีกสองคนเดินตามแนวคุณผู้ชมฮะมันน่าสนใจนี่ตัดภาพไปตอนที่เจอร่างน้องดีกว่าตรงจุดเกิดเหตุตรงบริเวณบ่อตอนกลางคืนหรือไม่ก็เปิดภาพตอนกลางวันขึ้นมาให้เห็นลักษณะที่เกิดเหตุเต็มจอเลยครับ
อืม
เพราะว่าจากลักษณะตรงนี้ถ้าฟังตามนี้ก็น่าสนใจตรงที่ว่าคุณลุงท่านนี้คุณผู้ชมฮะกำลังจะบอกว่าหนึ่งรถกระบะเห็นแน่ๆ
อืม
แบกเรือมาแน่ๆเมื่อแบกเรือมาถึงคุณผู้ชมฮะเรือมันลงไปในบ่อ
อืมใช่ ใช่
แล้วคนลงไปในบ่อมันมีแค่หนึ่งคนแล้วเหมือนกับสี่คนอยู่บนฝั่งพอเรือเท้งเต้งอยู่ในน้ำเหมือนแบบมันพายไม่เป็นสี่คนนี้ก็หายไปก่อนแล้วพอหายไปเสร็จอยู่ๆสี่คนนี้วกกลับมาใหม่แต่เดินบนบกสองอีกสองมาจากเรือแล้วก็กลับไปทันทีโดยเขากำลังสงสัยว่าและหนึ่งคนที่มันแกว่งอยู่กลางน้ำมันไปไหน
อืม ค่ะ
เอออันนี้ก็แปลก เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยยังไม่ได้ปักปรำแต่รถคันดังกล่าวเป็นรถคันเดียว
อืม
ที่มีเรือปรากฏตามที่นฤทธิ์ได้ภาพมา
ค่ะ
ขอให้ไปพบตำรวจเพื่อชี้แจงว่ามันเกิดอะไรเพราะพยานเขาเห็นว่ามันมีเรือเอาลงแล้วก็มาหาปลากันฟังเสียงพยานฮะ
เขาก็มากันห้าคนแหละเดินมาถามผมบอกว่าอะไรนะบอกว่าพี่ลงตะข่ายได้ไหมผมบอกลงได้พี่ลงได้หาหาได้หมดแหละแต่ว่า ขอเป็นข้างหลังนะเพราะข้างหน้าคนเขาตกปลาผมพูดอย่างนี้ใช่ เออทีนี้เขาก็เดินกลับเข้ามามาเอาเรือ ลำหนึ่งไปลงตรงเนี้ยที่บอกที่เราไปฟังอะไปลงตรงนี้ แต่ว่าอีกสี่คนเดินเข้าไปเดินเข้าไปข้างหลังเนี่ย แล้วเขาก็หายไปพักใหญ่ๆเลยทีเนี้ยหายไปพักใหญ่ๆ แล้วตอนกลับมา ไอ้คนที่เอาเรือไปเนี่ยจะนั่งมาสองคนนั่งมาในเรือ อีกสองคนเดินอยู่บนฝั่ง อ่าแล้วก็เหมือนมีพิรุธอ่ะคือคือเหมือนไปทำอะไรมาแหละลุกลี้ลุกลนก็ อีกคนนึงก็ไม่ได้กลับแต่ผมก็ไม่ไม่ได้ถามว่าว่าเขาเขาอีกคนนึงไปไหนนะเพราะว่ามันมันไม่ไม่ได้เกี่ยวกันเนี่ยแต่มาถึงบางอ้อก็ต้องที่ไปเห็นศพนี่แหละ <laughs> ก็มันเหมือนคนรีบอ่ะมันไม่น่าจะรีบแต่พูดถึงก็คนเข้ามาอย่างเงี้ยมันมันตามปกติคนมาหาปลามันก็ต้องมีไม้พายเรือมีอะไรทุกอย่างใช่ไหมมีแบบเตรียมความพร้อมมาอันนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ จำจำทรงผมกับเสื้อ เสื้อสีม่วงเขาเขาจะมัดผมยาวๆแต่ตัวเล็กๆตัวไม่ใหญ่หรอกคนคนคนเขาจะเดินคนกลางตอนเดินเข้ามาผมจำได้เดินตอนเดินเข้าไปเข้าไปชุดสี่คนเขาจะเขาจะเดินคนประมาณคนที่สองเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ
แต่ตอนเดินออกมาเนี่ยไม่เห็นชายเสื้อม่วงแล้ว
ไม่เห็นครับไม่เห็นเห็นเห็นแต่สองคนเดินอยู่บนฝั่งเดินตามทางมาเนี่ยอีกสองคนนั่งเรือมาไม่ได้ถามครับแต่แต่การสงสัยอยู่ก็คือเก็บไว้ในใจไง แต่เมื่อวานนี้ไม่รู้อะไรโดนใจผมก็ไม่รู้ให้พายเรือไปที่นู่นอ่ะ
เขาเขาพกอุปกรณ์หาปลาอะไรมาไหมพี่
ก็มีแค่ตะข่ายกับกับเรือแค่นั้นไม้พายก็ไม่มี ไม่มีอะไรมาเลยแล้วพายไม่เป็นด้วยมันมันพายเหมือนจะคว่ำอ่ะหมุนไปหมุนมา แล้วปกติคนมาหาปลาก็ต้องเก่งเรือใช่ไหมช่วงบ่ายก่อนที่เขาจะกลับอ่ะผมเห็นก็พายมาทางเนี้ย ต้นต้นต้นไม้ตายเนี่ยที่อยู่งามเนี่ยพายกลับมาสองคน ก็แสดงว่าตรงตรงตรงที่เจอศพเนี่ยเขาอาจจะมาจากที่นั้นก็ได้คนคนนี้ว่าแต่ผมไม่ได้ปักไอ้นี่ก็คือไม่ได้สรุปนะว่าเขาเป็นฆาตกรรมหรืออะไรนะ
นี่ฮะเพราะฉะนั้นทางพยานยืนยันว่าไม่ได้ไปว่าใครทั้งสิ้นประเด็นก็คือถ้ารถคันนี้ดูข่าวอยู่ขอพบตำรวจก่อนก็แล้วกัน
ค่ะ